สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มายืนอยู่ข้างข้างแปลงนาข้าวสวยงามมากครับอ่าเป็นนาปีนะครับ
แบบนี้ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้างปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็ตายไปเยอะพอสมควรครับ
โอ้ข้าวตาย
ครับ
อ่าคำว่าตายนี่คือต้นมันตายหรือรวงมันตาย
รวงมันตายครับ
รวงมันตาย
ครับ
อ่าแล้วศัตรูพืชมีไหม
มีครับ
มีพวกอะไรพวกอะไรที่มารบกวน
พวกพวกเพลี้ย
อ๋อพวกเพลี้ย
ครับ
นะแสดงว่าปีที่แล้วนี่ผ่านมรสุมมาพอสมควร
ครับ
ไม่เหมือนปีนี้ใช่ไหม
ครับ
ปีนี้อ่ะที่เราเห็นเนี่ยที่เราภูมิใจอยู่เนี่ยตอนนี้คืออะไรบ้าง
ทีนี้ รวงมันยาวดีครับ
อ๋อรวงมันยาวดี
ครับ
อ่าต้นสวยไหม
แต่ ต้นสวยดีครับ
อ่านะครับต้นมันสวยรวงมันยาวดีเอาเป็นว่าชาวนาเห็นแล้ว
ครับ ภูมิใจครับ
อ่านะนะภูมิใจแสดงว่าผลลัพธ์ยอดเยี่ยม
ครับ
แล้วปีนี้แตกต่างจากทุกปีเพราะมาเต็มชุดมาเต็มสูตรใช้อะไรครับ
ครับ โฟร์ที โฟร์ซอย แบล็ก
อ่านะครับแล้วก็นี่นะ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 ที่ที่ใส่อยู่ใช่ไหม
ครับ นี่เลย ครับ
ใช้ทั้งสามตัวเลยไหม
สามเลยครับ
ฉีดไปประมาณกี่ครั้ง
สามรอบครับ
สามรอบ
ครับ
อ๋อเปลืองไหมไอ้พวกเนี้ย
ไม่ค่อยเปลืองครับ
ไม่ค่อยเปลือง
ครับ
แล้วปีนี้ประหยัดปุ๋ยไปเยอะไหม
เยอะพอสมควรครับ
อืมถึงครึ่งเลยไหม
ครับ
นะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ปกติสี่สิบไร่เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะต้องใส่ปุ๋ยประมาณสี่สิบกว่ากระสอบอยู่แล้ว
ครับสี่สิบกว่า
นะครับ อ่าแล้วปีนี้ใส่กี่กระสอบ
ปีนี้ ยี่สิบกระสอบครับ
อืมแค่ยี่สิบกระสอบก็คือน้อยกว่าทุกปีเนาะ
น้อยน้อยกว่า
อืมก็สรุปว่าประหยัดขึ้นแหละ
ประหยัด
อ่านะครับ
ประหยัดเยอะพอสมควรแหละ
อืมอ่ะ ช่วยบอกนิดนึงว่าตอนนี้ข้าวของเราเนี่ยมันมีความงามอย่างไรที่มันเขาเรียกว่าเราภูมิใจอ่ะ
ครับ ข้าวปีนี้ ต้นสวยดี รวงก็ยาวครับ
อืมนะครับ อืม
เมล็ดก็อวบ
หมอเมล็ดอวบด้วยนะโอ้โหแสดงว่าดูดูทุกส่วนเลย
ครับ โดยผู้สวน
อ่ะสุดท้ายเลยเดี๋ยวอาจารย์นัทขอถามนิดนึงตอนที่เราใช้ครั้งแรกเราเห็นช้อนเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ
เราคิดคิดว่ายังไง
คิดว่า มันมันน้อยไปครับ
อ๋อมันน้อยไป
ครับ
<laughs> แต่พอเอามาใช้แล้วมันเป็นไง
พอพอมาใช้แล้ว เออ ดีอยู่
เออไอ้น้อยๆเนี่ยนะ
ครับ
อ่านะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยนะ
ครับ
อ่ะฉีดเองไหม
คิดเองครับ
ฉีดเองด้วยโอ้โหสุดยอดเลยแล้วคิดว่าจะใช้ต่อไปไหม
ครับ ใช้ครับ
ใช้ต่อไปแน่นอนเนาะ
ครับ
อ่านะครับยืนยันเลยว่าใช้ต่อไปแน่นอน
ครับ แน่นอนครับ
แน่นอนอ่ะก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำนาอยู่นะครับมีผลลัพธ์นะครับเหมือนด้านหลังที่ เราเห็นอยู่นี้นะครับอ่านะครับเกษตรกรลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมวันนี้ขอบคุณพี่ทิศมากครับผมณัฐพงษ์พลทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ไหม